นิยายเรื่องวิวาห์สวมรอย หญิงสาวได้แต่นึกถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมาจนถึงวินาทีนี้ ว่าเธอตัดสินใจดีแล้วเหรอที่ทำเช่นนี้ลงไป ทุกอย่างจะราบรื่นดีเหมือนที่คิดตั้งแต่แรกงั้นจริงหรือ แล้วถ้าทุกอย่างทุกเรื่องมันกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่วุ่นวายขึ้นมากว่าเดิมล่ะ เธอจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร ในขณะที่สมองคิดก็ต้องสะดุ้งสุดตัวด้วยเสียงประทัดที่ดังสนั่นหวั่นไหวต้อนรับขบวนเกี้ยวเจ้าสาวที่กำลังเดินทางมาถึง ในยุคปัจจุบัน พิธีแต่งงานตามขนบธรรมเนียมของชาวจีนดั้งเดิม แทบจะหาดูไม่ได้แล้ว แต่สำหรับตระกูลวัชระวิทยากรของเจ้าสัวดนัย กับคุณหญิงนิลนียังคงยึดถืออนุรักษ์ และปฏิบัติสืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาอย่างไม่เสื่อมคลาย ที่หน้าทางเข้าคฤหาสน์อันกว้างขวาง โอ่อ่าสมกับเป็นตระกูลใหญ่ เดินเข้ามาแล้วก็ต้องยังคงต้องเดินอีกไกล ผ่านสวนดอกไม้กว่าจะมาถึงคฤหาสน์ที่แสนโอ่อ่าตรงหน้า เจ้าสาวที่นั่งอยู่ในเกี้ยว ที่ใช้ชายฉกรรจ์4คนช่วยกันหาม แอบเลิกผ้าม่านแอบมองดู ดวงตากลมโตที่ว่าโตอยู่แล้ว ยิ่งโตมากกว่าเดิม นี่นะหรือคฤหาสน์ของตระกูลวัชราวิทยากร กว้างใหญ่โอ่อ่ายังกับวังแน่ ก็แน่ล่ะ เป็นบ้านของคนรวยนี่นา มันก็ต้องใหญ่สิ หล่อนมองแล้วก็ปิดผ้าม่านถอนหายใจยาว แล้วนี่หล่อนจะอยู่ที่นี่ได้ไหมนะ คนรวยเจ้ายศเจ้าอย่างจะตายไป เขาจะรับดอนได้หรือ ยายบุตรนะยายบุตร นี่ถ้าไม่ใช่เธอฉันคงจะไม่มีทางมาเสี่ยงแบบนี้เป็นอันขาด ถึงหน้าทางเข้าคฤหาสน์ขบวนหยุด เจ้าสาวในเกี้ยวได้ยินเสียงของใครคนหนึ่งพูดว่า ไปรับตัวเจ้าสาวได้แล้วไป ครู่หนึ่งผ้าม่านก็เปิดออก ก่อนที่มือของใครคนหนึ่งจะยื่นเข้ามา เจ้าสาวชะงักกึก แม้จะมีผ้าคลุมหน้า แต่ยังพอจะมองเห็นเจ้าของฝ่ามือหนา ที่ยืนรออยู่ที่หน้าเกี้ยว เปรมมนัสนี่คือชื่อของเขา ลูกชายคนโตของตระกูล ผู้ชายที่กำลังจะเป็นเจ้าบ่าว ความจริงแล้ว หล่อนเคยเห็นเขาผ่านสื่อต่างๆมาหลายครั้ง เพราะนอกจากจะเป็นเซเลบแล้ว เขายังเป็นนักธุรกิจคนดังของวงการ เป็นผู้ชายที่สาวๆเกือบทั้งประเทศใฝ่ฝันอยากจะได้เป็นคู่ครอง ในสื่อว่าหล่อแล้ว ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งหล่อกว่า หล่อสง่างาม ผิวขาวสะอาด สูง เรือนร่างใหญ่หนา ตามแบบฉบับหนุ่มหล่อยุคปัจจุบัน ที่นิยมการออกกำลังกาย ดวงตาดำขลับเฉียวและคม ทุกอย่างที่มีทำให้เขาหล่อเหลาราวกับเทพบุตร หล่อจนหล่อนทำอะไรไม่ถูก ส่งมือมาสิครับ น้องบุตร เสียงสุภาพเหลือเกิน สุภาพนุ่มนวล เรียกหล่อนว่าน้องบุตร ใช่สิ เจ้าสาวตัวจริงของเขาก็คือบุษยานี่นา ไม่ใช่แก้วตา ไม่ใช่หล่อน โอ๊ย นี่หล่อนจะทำอย่างไรดีเนี่ย หล่อนกลัวว่าจะถูกเขาจับได้ว่าปลอมตัวเข้ามา น้องบุตร ค่ะ แก้วตาโพล่งออกไป ตัดสินใจยื่นมือเข้าไปวางในฝ่ามือหนาของเขา มือเขานุ่มจัง นุ่มมาก ส่วนเขาประหลาดใจ แม้จะรู้จักเจ้าสาวของตัวเองแทบจะนับครั้งได้ เพราะการแต่งงานเป็นไปตามความต้องการของผู้ใหญ่ แต่เขาสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ บุษยาเป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูลใหญ่ แต่ทำไมมือของหล่อนถึงได้หยาบกร้าน ไม่นุ่มนวลตามแบบคุณหนูบ้านอื่นๆที่ควรจะเป็น พาเจ้าสาวเข้ามาทำพิธีต่อในบ้านสิในเปรม คุณพ่อกับคุณแม่รอนานแล้วนะ ครับ เขาสลัดความรู้สึกนั้นทิ้ง จูงมือของหล่อนก้าวเท้าเข้าไปด้านใน และหล่อนก็มีทีท่าตื่นเต้น ประหม่าอย่างเห็นได้ชัด เสียงของบุษยาแว่วเข้ามาในหัวของแก้วตา แกไม่ต้องกลัวนะแก้ว เพราะจะไม่มีคนจับแกได้ทั้งนั้น พยายามทำใจให้สบาย อย่าแสดงพิรุธ นี่เป็นการเข้าพิธีแต่งงานแบบจีน เจ้าสาวมีผ้าคลุมหน้าไว้ จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อส่งตัวเข้าหอแล้ว เพราะฉะนั้นภายใต้ผ้าคลุมหน้านี้ จะไม่มีใครรู้เด็ดขาดว่าแกเป็นตัวปลอม ขอให้คำพูดของแกถูกทีเถอะนะยายบุตร หล่อนพึมพำ เสียงหล่อนเบาไม่มีใครได้ยิน แต่เขาได้ยิน เปรมนัสหันมาถาม เมื่อกี้น้องบุตรว่าอะไรนะครับ หล่อนตาโต คนหล่อหูผี หล่อนรีบแก้ตัว ไม่มีอะไรค่ะ แต่เขารู้ว่ามี อย่างแรกก็เสียงนี่แหละ วันนี้เสียงของหล่อนใสเชียว ทำไมวันนี้น้องบุตรเสียงใสจัง เสียงใส ชมหรือเปล่า แน่ล่ะ บุษยาตัวจริงเสียงอย่างกับเปรตเทศ ส่วนหล่อนเสียงใสราวกับนกกระเวก ไม่ใช่สิ ตอนนี้มันเป็นเวลาชื่นชมตรงไหนกันเล่า ยายแก้วตาเอ้ย ชวนน้องคุยอยู่ได้ รีบเข้าไปเถอะในเปรม ไม่เห็นหรือไง คุณพ่อกับคุณแม่และทุกคนรออยู่ ขอโทษครับพี่ปิ่น เขาตัดบท พาหล่อนเข้าไปในคฤหาสน์ คุณปิ่นมณีเป็นพี่สาวของเปรมนัสหล่อนเป็นแม่งานคอยต้อนรับ และแนะนำพิธีการคร่าวๆ ให้หล่อนกับเขาฟัง การแต่งงานแบบจีน คำนับฟ้าดิน ไหว้บรรพบุรุษ ยกน้ำชา จากนั้นรับพรจากผู้ใหญ่ แก้วตาพยายามจดจำพิธีการต่างๆ อย่างตั้งใจ เพื่อจะได้ไม่ทำอะไรผิดพลาด จนเป็นเหตุให้ถูกจับได้ ในห้องโถง อันเป็นสถานที่จัดงาน มีแต่ญาติพี่น้องเพราะเป็นพิธีแบบภายใน เจ้าสัวดนัยนั่งอยู่กับคุณนายนินนานี แก้วตามองท่านทั้งสอง สวยและหล่อ ขนาดแก่มากแล้วยังดูดี แต่หล่อนเคยอ่านเจอในหนังสือว่าท่านทั้งสองเป็นคนที่ฉลาดมาก กลัวเหลือเกินว่าจะถูกจับได้ ส่วนตรงนั้นมีพ่อกับแม่ของบุษยา และพี่เขยของเปรมนัส ปิ่นมณีประกาศ เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้วค่ะ ทุกคนตามมองมา แก้วตายิ่งประหม่าขาสั่นไปหมด เหงื่อแตกซีก เปรมนัสจับมือของหล่อน ถึงรู้ว่าหล่อนมือเย็นมาก จึงปลอบใจ ใจเย็นๆน้องบุตรไม่มีอะไรมากหรอกไม่ต้องตื่นเต้น ว่าได้เหรอก็หล่อนกลัวนี่หล่อนไม่ใช่บุษยาหล่อนคือแก้วตาสินแสประจำตัวของคุณนายนินานี เป็นคนรับหน้าที่ทำพิธีพิธีการดำเนินต่อไปอย่างดีจนกระทั่งถึงพิธียกน้ำชา แก้วตาแอบถอนหายใจโล่งอกตลอดพิธีการไม่มีใครเฉลียวใจว่าเจ้าสาวไม่ใช่บุษยาเพราะผ้าคลุมหน้าและรูปร่างที่ใกล้เคียงกันทำให้ไม่มีใครดูออก ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จพิธีแล้วเหลือแค่ยกน้ำชาเท่านั้นแก้วตายกน้ำชาให้กับพ่อแม่ของบุษยากลัวเหลือเกินว่าท่านทั้งสองจะดูออกแต่สุดท้ายมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีคราวนี้มาถึงเจ้าสัวดนัยกับคุณนายนิลนีมือของหล่อนสั่นประหม่าไม่ต้องตื่นเต้นหรอกหนูบุตรทำตัวตามสบายๆเถอะลูกนะ คุณหญิงนิลนีกล่าวไพเราะเหลือเกินแต่ถ้ารู้ว่าหล่อนคือแก้วตาไม่ใช่บุษยาจะยังใจดีกับหล่อนแบบนี้ไหม ขอให้มีความสุขมากนะจ๊ะแล้วที่สำคัญมีหลานให้แม่ไวๆด้วย ไม่มีหลานหรอกค่ะคุณนายไม่มีแน่พอหลังจากเข้าหอหล่อนก็จะชิ่งแล้วรับน้ำชาจากลูกสะใภ้แล้วท่านก็ถอดแหวนจากนิ้วส่งให้ลูกชาย เปรมนี่เป็นแหวนแต่งงานของตระกูลเราคุณย่าเคยมอบให้แม่ในวันแต่งงานเปรมสวมให้น้องสิลูก ครับคุณแม่เขารับคำสวมแหวนให้กับหล่อนแก้วตาใจเต้นรัวตื่นเต้นแหวนสวยเหลือเกินเพชรเม็ดใหญ่มากน้ำงามนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงหล่อนคงจะมีความสุขมากเหลือเกินที่ได้แต่งงานกับผู้ชายหล่อเหลาราวกับเทพบุตรเดินดินคนนี้ สวมแหวนแล้วเป็นอันเสร็จพิธีปิ่นมณีพูดขึ้นว่า เปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวได้แล้วค่ะคุณแม่ แก้วตาตาโตแทบหยุดหายใจไม่นะไม่หลายเท้าเลยนะถ้าเปิดออกมาหล่อนตายแน่อย่านะอย่ามารดาแย้งว่าจะบ้าหรือยายปิ่นทำได้ยังไงกันต้องให้เจ้าบ่าวเป็นคนเปิดเองในห้องหอนู่น แก้วตาถอนหายใจโล่งอกเกือบไปแล้ว ว่าแต่ปิ่นอยากเห็นหน้าน้องบุตรนี่คะ ตอนเย็นก็ได้เห็นจ้ะ ตอนเย็นมีงานเลี้ยงฉลองแบบสากลแต่แก้วตารู้ว่ามันจะไม่มีเพราะหล่อนจะหนีไปก่อนจะถึงตอนนั้น เจ้าสัวดนัยลุกขึ้นไปกันเถอะคุณได้ฤกษ์ส่งตัวเจ้าบ่าวสาวเข้าหอแล้ว เปรมนัสไปส่งผู้ใหญ่ที่หน้าประตูส่วนแก้วตามองหาลู่ทางหนีออกตรงประตูคงไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็คงจะเป็นที่หน้าต่างหล่อนขยับไปดูอาปากค้างตาโตว้ายสูงแบบนี้จะปีนลงไปไหวหรือเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับน้องบุตร แก้วตาสะดุ้งโยงหวีดร้องลั่นว้าย เปรมนัสตาโตขอโทษครับ แก้วตารีบออกห่างจากเขาออกมาให้ไกลเพราะกลัวว่าเขาจะจับได้เปรมนัสทำหน้างงเจ้าสาวของเขาเป็นอะไรทำไมทำเหมือนกับรังเกียจเขาถึงขนาดนี้หรือว่าหล่อนไม่สบายน้องบุตร แก้ว เอ้ย บุตร ขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะคะ พูดจบก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ ปิดประตูล็อกกลอนอย่างแน่นหนา แล้วหาทางหนีต่อ ทางไหนดี ช่องลม หล่อนขยับไปทางช่องลม แต่มันเล็กและแคบเหลือเกิน ออกไม่ได้ หรือว่าจะเป็นฝ้าเพดาน หล่อนเหยียบขอบอ่างอาบน้ำปีนขึ้นไป แต่ก็เสียหลักพลัดตก ว้าย น้องบุตร เกิดอะไรขึ้นครับ น้องบุตร จุกและเจ็บ ยายบุตรนะยายบุตร ฉันต้องลำบากกับแกมากนะ รู้ไหม น้องบุตร น้องบุตร เสียงตะโกนและเคาะประตูหน้าห้อง แก้วตาตะโกน บุตรไม่เป็นไรค่ะ บอกไปแล้วก็รีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นมา จะปีนขึ้นไปอีก แต่ทว่า น้องบุตร คุณแม่ให้คนมาตามแล้วครับ แก้วตาตาโต มาตาม ตามไปไหน ไปไหนเหรอคะ ไปทานข้าวครับ บุตรไม่หิวนะคะ ถ้าพี่เปรมหิวก็ออกไปทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอบุตร ไม่ได้ครับน้องบุตร ทำแบบนั้นเสียมารยาทแย่ หล่อนเหงื่อตก รีบพูดว่า ถ้าอย่างนั้นพี่เปรมไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วบุตรจะรีบตามไป เปรมนัสนิ่ง ก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ลงไปก่อนนะครับ น้องบุตร มีเสียงเปิดและปิดประตู แก้วตาแอบแง้มประตูออกไปดู ก่อนจะถอนหายใจโล่งอก ไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาเราแล้ว แต่ก่อนอื่นก็ต้อง หล่อนพยายามถอดแหวน ถอดยากเหลือเกิน ขนาดใช้สบู่ยังถอดไม่ออก แปลกจัง แต่ไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบหนีก่อนที่เปรมนัสจะกลับมา เอาไว้หล่อนหนีไปได้แล้วค่อยหาทางคืนให้ก็แล้วกัน หญิงสาววิ่งออกมาที่ประตู ยังไม่ทันเปิด ใครบางคนก็เป็นคนเปิดประตูเข้า หญิงสาวตกใจรีบหันหลังหนี น้องบุตร เปรมนัสแปลกใจ หล่อนยืนหันหลัง จะเดินหนีแต่เขาก็เห็นคราบเลือดที่ข้อศอกของหล่อน เป็นห่วงจึงฉวยข้อมือข้างนั้นมาดู ผลก็คือตวัดร่างหล่อนกลับมาด้วย นี่เลือดนี่ครับน้องบุตร เฮ้ย เธอไม่ใช่น้องบุตรนี่ แก้วตาหน้าเสีย รีบสะบัดแขนแต่เขาจับแน่นไม่ยอมปล่อย ปล่อยฉันนะ ไม่ปล่อย เธอเป็นใคร เข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง เอ๊ะ แล้วเธอสวมชุดเจ้าสาวของน้องบุตรได้ยังไงกัน ฉันอะไร หล่อนสะดุ้งโหยง ยามสุภาพเขาก็สุภาพใจหาย แต่ยามโมโหเขาน่ากลัว หล่อนสะบัดแขนสุดแรงแล้ววิ่งหนี จะหนีไปไหน เขาวิ่งตาม หล่อนวิ่งได้แค่รอบๆห้อง และพลาดท่าหกล้ม โอ๊ย ตะเกียกตะกายจะลุกขึ้น แต่ก็ลุกไม่ไหวเสียแล้ว โอ๊ย เป็นอะไร ไหนดูสิ ไม่รู้หล่อนเป็นใคร แต่เห็นคนเจ็บแล้วเขาก็เป็นห่วง ชายหนุ่มก้มลงดูที่ข้อเท้า ที่มีมือของหล่อนกุมเอาไว้ อย่า โอ๊ย ข้อเท้าเธอแพลง ลุกไหวไหม หล่อนพยายามลุกแต่ก็ลุกไม่ไหว ตอนนี้กลัวอย่างเดียวก็คือกลัวคุก หล่อนปลอมตัว แอบอ้างสวมรอย โกหกทุกคน หล่อนมีสิทธิ์ที่จะเข้าตาราง ฉันช่วย ไม่ต้องค่ะ ปัดได้พยายามแต่ก็ทำไม่สำเร็จ เปรมนัสส่ายหน้าพูดว่า ฉันช่วยดีที่สุดแล้ว เขาช่วยประคองหล่อนขึ้นมา ตอนนี้หล่อนจะขัดขืนยังไงก็คงทำไม่ได้อีกแล้ว เปรมนัสประคองหล่อนไปนั่งที่เตียง กอดอกมองหล่อน ส่วนหล่อนหลบสายตา ข้อเท้าแพลง หล่อนหนีไปไหนไม่รอดแล้ว เขามองและลำดับเหตุการณ์ ทั้งความหยาบกร้านบนฝ่ามือ เสียงและท่าทาง ทำไมเขาไม่เฉลียวใจนะ ว่าหล่อนไม่ใช่บุษยา ตอนนี้เขาอยากฟังความจริงจากปากของหล่อนแล้ว ตอบตามความจริงนะ เธอเป็นใคร หล่อนอึกอักไม่กล้าพูด ถ้าเธอไม่พูด ฉันคงต้องพึ่งตำรวจ แก้วตาตกใจ พูดแล้วค่ะ พูดแล้ว ฉันชื่อแก้วตา เป็นเพื่อนกับยายบุตร เพื่อนน้องบุตร แล้วเธอมาสวมรอยเป็นน้องบุตร เพื่อเข้าแต่งงานกับฉันได้ยังไง คือ ตอบ ยายบุตรขอร้องให้ฉันทำแบบนี้ เธอไม่อยากแต่งงานกับคุณ